สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ดูกระรอกสิ กระรอกมาหาหน่อยเหมียวเหมียวนอนหลับเฉยเลยนี่ นอนหลับนี่บ่สนใจหมู่เลยนี่หมู่มาหานี่ เหมียว เพื่อนมาหาเร็วเร็ว เพื่อนมาหายังจะนอนเฉยอยู่อีกโอ้ยเจ้าเหมียวนี่ไม่สนใจเลย ไปไหนล่ะ ไปละ <laughs> สนใจเพื่อนเลยนะ นอนหลับนี่ เพื่อนจะไปแล้วเหมียว ตื่น เพื่อนกลับแล้วเร็ว ไม่เล่นกับเพื่อน เพื่อนเข้าไปแล้ว <laughs> เจ้ากระรอกไปแล้ว ตัวเองเอาแต่นอน ฮะ เจ้ากระรอกไปแล้ว เพื่อนมาแล้วก็ไม่ตื่น